จากประสบการณ์ตรงของดานะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ในคอร์สนะคะ หลายๆคนเลยก็จะถามว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำคอนเทนต์อะไร อย่างที่เราทราบดีว่าการทำออนไลน์ในยุคนี้ค่ะ ที่แข่งขันกันมากที่สุดก็คือเรื่องคอนเทนต์ถูกไหมคอนเทนต์ประเภทไหนที่เรานำขึ้นมาบนออนไลน์แล้วเอามาไว้ในเพจเราแล้วเอามาไว้ที่หน้า Facebook เราแล้วเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เรียก lead หรือว่าเรียกคนดูได้ เป็นคอนเทนต์ที่จะสามารถ สร้างยอดขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเพจของเราได้นะคะ วันนี้นะคะโค้ชดามีความลับหนึ่งนะคะ ที่จะมาบอกทุกคนเป็นเกร็ดความรู้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันมีให้ใช้ฟรีค่ะ บางคนไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะมันมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ดาจะมาบอกทุกคนว่า เทคนิคในการผลิตคอนเทนต์แบบง่ายๆเลย ถ้ามันตัน ถ้ามันไม่รู้ว่าแต่ละวันจะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ เดี๋ยวดาจะพาทุกคนไปใช้เครื่องมือนี้นะคะ ซึ่งใช้ง่ายแล้วก็เจ๋งมากนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเครื่องมือนี้คืออะไร
คนคะไม่ว่าเราจะมีสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
Google มีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเอามาใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะ Google จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติการค้นหาข้อมูลของคนบน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้เลยนะคะ ว่าเขาหาคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรกันมากที่สุด ทุกคนพิมพ์คำว่า Trend Google นะคะ TREND นะคะ แล้วก็ตามด้วย Google ค่ะ สไลด์ขึ้นมานะคะ แล้วคนจะเจอคำว่า Trend Google นะคะ ลองไป search หาดูนะคะ เว็บนี้นะคะเป็นเว็บที่รวบรวมสถิติของการ search หาข้อมูลของคนมากที่สุดนะคะ แยกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ สมมติว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังขายสินค้าที่เกี่ยวกับการรักษาสิว ขายเซรั่มอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับการรักษาสิว ลองมาดูซิว่าถ้าคนเขาต้องการรักษาสิวเนี่ย เขาจะ search หา keyword คำว่าอะไรนะคะ อันนี้นะคะสถิติในประเทศไทยย้อนหลังไป 1 ปีนะคะ ซึ่งก็แสดงว่ามันเป็นเทรนด์ที่มาแรง สมมติว่าเราต้องการที่จะทำคอนเทนต์หรือว่าทำหัวข้อวิดีโออะไรสักหัวข้อหนึ่งนะคะ ลองมาดูซิว่าคนเขา search หาอะไรกันอันดับแรกเขาจะแยกเลยว่า คนที่ search หาเกี่ยวกับเรื่องสิวมากที่สุด อันดับแรกเลยในประเทศไทย กาญจนบุรี สงขลา ภูเก็ต สกลแล้วก็ราชบุรีเห็นไหมเขาจะรวบรวม 5 อันดับแรก สมมติว่าถ้าเราจะยิง ad โฆษณาไปเรารู้แล้วใช่ไหมอาจจะไม่สเปะสปะแล้วคนกาญจนบุรีตามหาครีมรักษาสิวอยู่ยิงไปได้เลย อันนี้เป็นข้อมูลปัจจุบันแล้วนะคราวนี้มาดูหัวข้อที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกคนเห็น keyword ข้อที่ 2 ใช่ไหมคะ ที่มีคน search หามากที่สุด Google ใช้คำว่าดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ ผิวมันทำให้เกิดปัญหาสิวนะคะ เสร็จแล้วเราก็สอนวิธีการรักษาการดูแลผิวหน้านะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย การ tie-in สินค้าเราเห็นไหมคะเราอย่างข้อที่3นะคะอาจจะเป็นเรื่องของสารสกัดอะไรล่ะที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วช่วยรักษาสิวนะคะเราอาจจะยังคอนเทนต์นี้นะคะอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบทำขายเลยอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบให้ value ให้คุณค่าสอนวิธีการรักษาสิวไปก่อนแล้วก็ตบท้ายนะคะสิ่งที่กระดากำลังจะบอกตรงนี้นะคะหมายความว่าให้เราใช้หัวข้อนี้ค่ะในการตั้งเพราะว่าคน search หามากที่สุดคราวนี้มาดูคำค้นนะคะ ก็จะมีเรื่องคลินิกเนาะ วิธีรักษาสิวเซียนนะคะบอกไปเลยค่ะทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้านะคะทำยังไงไม่ให้เป็นสิวเซียนแล้วตบท้ายด้วยการ tie-in สินค้าเป็นไงคะ ง่ายไหมนะคะอันนี้ถ้าเกิดคอนเทนต์ตันนะคะไม่ต้องห่วงเลยแต่อันดับแรกค่ะทุกคนจะต้องไปดูก่อนว่า สินค้าของเราอะช่วยแก้ปัญหาอะไรแล้วช่วย พอเรารู้ว่าสินค้าของเราช่วยแก้ปัญหาอะไรนะคะพยายามเอา keyword ต่างๆเหล่านั้นนะคะมา search หาในเทรน Google หรือว่า Google Trend นะคะเพื่อ คอนเทนต์ที่เราผลิตแต่ละวันแต่ละวันอ่ะมันจะได้ไม่ตันเป็นไงคะทุกคนเว็บนี้ฟรีนะคะไปใช้กันได้เลยอันนี้คือโค้ชดายกตัวอย่างแค่เรื่องสิวอย่างเดียวนะจริงๆแล้วมันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะสั้นๆง่ายๆนะคะทุกคนลองไปใช้กันนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ